สวัสดีครับผมบุญ ศักดิ์นะครับ วันนี้จะให้มาชม เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับเหรียญกฐิน ปี นี่ครับปี63วัดหางน้ำนะครับ เป็นเจ้าภาพกฐินมาหลวงพ่อพัด ให้ชมนะครับ พุทธคุณเปี่ยมล้นครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกฐินนะครับ วัดหางน้ำท่าตะโกนครสวรรค์ครับด้านหลัง มีบาร์โค้ดครับผม บาร์โค้ด ด้านหลังครับ มาชมเหรียญกฐินวัดหางน้ำนะครับ วัด หางน้ำอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เลยให้เหรียญมาครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ